จับมือมันอยู่นั่นเลยจับมือ
พวกกันใช่ไหมยายนุ พวกกัน พวกกัน
ไป
พวกกัน
ไป
หนีเลย หนีเลย
มอง ยีราฟมองอ่ะลูก
ยีราฟมอง
ตรงนี้ใครก็มองอ่ะลูก เฮ้ย
พวกกัน พวกกัน มาแล้ว มาแล้ว มาหาแล้วหนู เอาตูดใส่เลย เอาตูดใส่เลย
อะไรเนี่ย
จับมือ จับมือ Shake hand หน่อย Shake hand หน่อย เอาแล้ว ยายนุ ยายนุ ยายนุเรียก
นี่